สวัสดีครับ วันนี้มา Sale ลูกงูทั้งหมด 5 ตัวนะครับ เป็นลูกงูปี 22 ที่ทางฟาร์มเพาะเองเลย ก็คือจะเป็น 3 ตัว เป็น CG ตัวผู้ ตัวหนึ่งเป็น CG Pinstripe ตัวผู้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น Bel เพศเมีย ตัวเมียครับ ก็เริ่มจากตัวแรกก่อนเลย ก็คือ ตัวนี้นะครับ สีมันจะออกเหลืองสับเหลืองๆขาวๆ ตัวเนี้ยนะครับ แล้วแต่ว่ามันก็จะมีคิงนิดนึง เห็นไหมหางคดตรงเนี้ย ตัวต่อไปนะครับ ก็จะออกไปทางเหลืองส้ม ตัวนี้คือสมบูรณ์เลยครับ เท่าที่เห็นตัวต่อไปก็เหลืองส้มเหมือนกัน แต่สีจะแตกต่างกับจากตัวนี้นิดนึง สี ตัวนี้จะส้มที่สุด ตัวนี้ส้มรองลงมา โอเค ก็คือบานาน่าเนี่ย CG เดียวเนี่ย ปกติขายอยู่ 5,000 เซลล์นี้ลดเหลือ 4,000 เท่านั้น ตัวละ 4,000 มาถึงตัวต่อไป เป็น CG Pinstripe ตัวผู้ สีส้มแล้วก็เป็นเส้นสวยมากๆเลย ตัวนี้นะครับจากปกติ 6,000 ลดเหลือ 5,000 เท่านั้น แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นเบลเพศเมียนะครับ ตัวเนี้ยมันจะ ผมว่ามันเหมือนกับปากฉลามมันหน่อย หรือไม่ผมก็คิดไปเองก็ไม่รู้ อาจจะปกติ จริงๆมันก็น่าจะปกติแหละ ก็คือเป็นเบลเพศเมีย จากปกติ 14,000 เซลล์นี้ลดเหลือ 12,000 เท่านั้น งูทุกตัวเนี่ยผมให้กินหนูคานแบบเป็นๆอยู่นะครับ ก็คือยังไม่ได้ลองให้แช่ แต่ว่าด้วยที่มันเป็นงูเด็กเนี่ย มันน่าจะกินฝึกให้แช่ได้ไม่น่ามีปัญหาหรอก โอเค แล้วก็ Sale เนี่ยจะถึงแค่สิ้นเดือนเท่านั้น ก็คือมีเวลา 3 วันนะครับ ครับ ก็สนใจถามเข้ามากันได้